สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราพามาที่งานตลาดพรหมลิขิตนะคะ เขาจัดอยู่ที่ห้างซีคอนสแควร์ค่ะ งานเริ่มมีตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 5 พฤศจิกายน 66 นี้เท่านั้นนะคะ เขาก็จะเป็นร้านโปรโมชั่นนะคะ ก็จะเป็นอาหารไทยค่ะ ก็จะเป็นงานอเจ้านะคะ ช่วงนี้กระแสละครพรหมลิขิตกำลังมานะคะ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูด้านในนะคะว่าเขามีอะไรขายบ้างนะคะ เขาก็จะทำเป็นซุ้มนะคะทุกคน เขาก็จะแต่งตัวแบบสมัยอเจ้านะคะ ก็จะเป็นตลาดสมัยโบราณค่ะ เดี๋ยวเราจะมาร้านแรกกันเลยนะคะ ก็จะเป็นร้านขนมไทยเสน่ห์จันทร์นะคะ ขนมอันนี้อร่อยมากๆเลยนะคะ เราเคยซื้อกินนะคะ มันหอมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้าวปลานะคะ ก็จะเป็นข้าวน้ำพริกค่ะ คนก็กำลังเยอะเลยนะคะ เขาก็มาเดินดูบรรยากาศภายในงานกันนะคะ ร้านนี้ก็จะเป็นร้านข้าวนะคะ ร้านข้าวร้านห่อหมก เดี๋ยวเรามาดูทางด้านนี้กันค่ะ ร้านนี้ก็จะเป็นร้านขนมนะคะ ร้านถัดไปเป็นร้านลูกชุบค่ะ เขาทำแบบน่าทานมากๆเลยนะคะ ทุกคน เขาทำน่ารักดีค่ะ ร้านลูกชุบนะคะ เขากำลังจัดใส่กล่องให้นะคะ ร้านนี้ก็จะเป็นร้านขนมทองโบราณนะคะ ทุกคน เขาขายเป็นชุดค่ะ ชุดละ 299 บาทเท่านั้นนะคะ น่าทานมากๆเลยค่ะ ร้านถัดไปนู่นก็เป็นร้านขนมนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราจะเดินดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูทางด้านนี้กันค่ะ ว่าเขาขายอะไรนะคะ ร้านนี้ก็จะเป็นร้านขายขนมนะคะ เขาก็จะขายขนมหลายอย่างรวมๆกันนะคะ เขาก็จะขายเป็นชุดเช่นกันค่ะ น่าทานมากๆเลยนะคะ นี่จะเป็นร้านเมี่ยงคำนะคะ ทุกคน เขาทำไว้เป็นชุดเป็นเซตนะคะ นี่ค่ะ ร้านนี้ก็จะเป็นไอศครีมน้ำปลาหวานนะคะ เขาจะมีให้เราเลือกนะคะ ก็จะมีกุ้งด้วยนะคะ ร้านนี้จะเป็นร้านบัวลอยนะคะ ทุกคน บัวลอยเนื้อทุเรียนสดค่ะ น่าทานมากๆเลยนะคะ ร้านนี้เขาจะเป็นร้านอาหารตามสั่งนะคะ เขาจะมีผัดไทยกั้ง กั้งผัดพริกเกลือ กั้งผัดกะเพรา ต้มยำกั้ง แล้วก็กั้งทอดกระเทียมนะคะ เขาก็จะมีกั้งไซส์ใหญ่ๆเลยนะคะ ก็จะมีกั้งลวกจิ้มด้วยนะคะ ทุกคน ข้าวผัดจานละ 120 บาทนะคะ เดี๋ยวเราเดินมาดูทางด้านนี้กันต่อนะคะ ทางด้านนี้เขาก็จะเป็นพวกผักต่างๆนะคะ ทุกคน เขาก็จะทำแบบแพ็คใส่ห่อใส่ถุงให้เรียบร้อยเลยนะคะ เราก็ไปเลือกซื้อได้เลยนะคะ นี่ค่ะก็จะมีผักต่างๆมากมายหลายอย่างเลยนะคะ จะมีข้าวสารด้วยนะคะทุกคน จะมีข้าวสารพริกแห้ง พวกไข่ก็มีนะคะ ก็จะเป็นพวกไข่เป็ดนะคะ ไข่เป็ดกระเทียม แล้วก็จะเป็นพวกหอมแดง พวกมะนาวนะคะ ด้านนี้จะเป็นเครื่องจักสานนะคะทุกคน สวยดีค่ะ เขาทำแบบรูปแบบต่างๆนะคะ ร้านนี้จะเป็นร้านพวงมาลัยมะลิสดนะคะ อยู่ที่ราคาพวงละ 60 บาทนะคะ ทางด้านนี้ก็จะเป็นบ้านเรือนไทยนะคะ สำหรับใครที่อยากจะมาถ่ายรูปก็มาถ่ายรูปได้นะคะ ร้านนี้ก็เป็นร้านขนมนะคะทุกคน ร้านคอระฆังนะคะ ด้านข้างเขาก็กำลังทำอยู่นะคะ น่าทานมากๆเลยค่ะ แล้วก็หอมมากๆเลยนะคะ เหมือนโรตีไหมคะทุกคน ร้านนี้จะเป็นร้านส้มตำนะคะ ส้มตำไก่ย่างค่ะ เขามีข้าวเหนียวด้วยนะคะ ทางด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นข้าวเหนียวมะม่วงค่ะ มาทางด้านนี้นะคะ ก็จะมีร้านผ้าด้วยนะคะ แล้วก็มีร้านทองด้วยค่ะ ร้านทองสมสมัยนะคะ ทองเขาก็มีรูปแบบสวยๆนะคะ รูปแบบต่างๆ ลวดลายต่างๆนะคะ สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ ทางด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นร้านผ้าไหมนะคะ ผ้าไหมแพรวาค่ะ ของแม่ประคองนะคะ สีสวยทั้งนั้นเลยนะคะ โซนทางด้านนี้ก็จะเป็นโซนของใช้แล้วนะคะ ทุกคน อันนี้เขาก็เอาไว้ตั้งของต่างๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูร้านทางนี้กันค่ะ ร้านนี้ค่ะนะคะ เขาก็จะเป็นพวกโถข้าวชามข้าวนะคะ อยู่ที่ราคา 500 บาทค่ะ ปิ่นโตเขาก็มีนะคะ สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ ทางด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นพวกกำไลต่างหูนะคะ รูปแบบต่างๆค่ะ สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ และนี่ก็คือบรรยากาศของเขานะคะ เขาก็จะมีเป็นพวกเรือนไทยนะคะ ก็จะเป็นพวกกระท่อม พวกอะไร เขาก็จะจัดสวยงามเลยนะคะ นี่ค่ะ ด้านในเราก็สามารถเข้าไปชมได้นะคะ ก็เป็นเรือนสมัยโบราณนะคะ ร้านนี้ก็จะเป็นหมูยออุบลนะคะ แท่งละ 25 ก็ขายอยู่ที่ 4 แท่ง 100 บาทนะคะ แท่งละ 35 3 แท่ง 100 บาทค่ะ แท่งละ 55 2 แท่ง 100 บาท ร้านนี้จะเป็นร้านน้ำพริกนะคะ ทุกคน ร้านครัวตุ๊กตานะคะ เขาก็จะมีพวกปลาร้าสับ ปลาสลิดพริกขิงนะคะ น้ำพริกกากหมูนะคะ น้ำพริกเผาไข่เค็มค่ะ ก็มีเยอะแยะเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นปั้น10นะคะ น่าทานมากๆเลยนะคะ ร้านนี้ก็จะเป็นร้านขนมนะคะ ก็จะเป็นทองม้วนกรอบแล้วก็ทองม้วนสดนะคะ ขายอยู่ที่ราคา 40 บาทเท่านั้นนะคะ ทุกคน ร้านนี้จะเป็นร้านของทอดนะคะ เป็นหมูทอดนะคะ ร้านนี้ก็จะเป็นร้านปลาสลิดนะคะ ไข่ปลาสลิดอยู่ที่ 60 บาทนะคะ ร้านนี้จะเป็นร้านข้าวโพดนะคะ ก็จะมีน้ำข้าวโพด ข้าวโพดต้ม แล้วก็ข้าวโพดคลุกเนยนะคะ ร้านนี้จะเป็นร้านขนมไทยแม่พลอยนะคะ เขาก็จะมีขนมหวานต่างๆนะคะ ก็จะมีให้เราเลือกเยอะแยะเลยนะคะ ก็จะเป็นพวกข้าวเหนียวดำ ถั่วดำ แล้วบัวลอย แล้วก็ลูกเดือยก็มีนะคะ นี่ค่ะ เขามีให้เลือกเยอะแยะเลยนะคะ เขาขายอยู่ที่กล่องละ 40 บาท 3 กล่อง 100 บาทนะคะ ทุกคน ร้านนี้ก็จะเป็นร้านหมี่กรอบนะคะ นี่ค่ะ เขาก็จะทำเป็นแพ็คให้เราเรียบร้อยเลยนะคะ ร้านนี้ก็จะเป็นร้านขนมไทยค่ะ ทางด้านนี้จะเป็นข้าวหลามนะคะ ข้าวหลามแล้วก็จะเป็นหม้อแกงค่ะ น่าทานมากๆเลยนะคะ ร้านนี้ก็จะเป็นร้านขนมไทยนะคะ ร้านนี้ก็จะเป็นร้านผลไม้นะคะ เขาก็จะมีผลไม้หลายอย่างเลยนะคะ เขาก็จะทำใส่แก้วไว้ให้เราเรียบร้อยแล้วก็มีนะคะ ร้านด้านหน้าของเรานี่ก็จะเป็นร้านขนมนะคะ เขาก็จะมีขนมถ้วย ขนมตาล ข้าวต้มมัด แล้วก็ขนมกล้วยนะคะ ร้านนี้จะเป็นร้านข้าวแกงนะคะ ก็เป็นร้านกับข้าวค่ะ กับข้าวเขาน่าทานมากๆเลยนะคะ ทุกคน ลูกค้าก็รอเยอะเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูทางด้านนี้กันค่ะ ทางด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นพวกมันทอดนะคะ ก็มีมันทอด มีพวกขนมกะละแมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูทางด้านนี้กันค่ะ ทางด้านนี้เขาจะเป็นร้านขนมนะคะ บ้านมรกตค่ะ เขาจะขายขนมชั้น ขนมถ้วยฟูนะคะ แล้วขนมน้ำดอกไม้ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาเดินดูทีละบูธนะคะ เรามาดูทางด้านนี้กันค่ะ ทางด้านนี้เขาก็จะขายเป็นพวกต่างหูนะคะ ทางด้านนี้จะมีร้านถ่ายรูปด้วยนะคะ โซนทางด้านนี้ส่วนมากจะเป็นโซนของใช้แล้วนะคะ นี่ค่ะ เขาก็จะขายของใช้ต่างๆนานานะคะ และนี่ก็คือบรรยากาศโดยรวมทั้งหมดนะคะ ที่เราพามางานตลาดพรหมลิขิตห้างซีคอนสแควร์นะคะ งานเขาจะเริ่มมีตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 5 พฤศจิกายน 66 นี้เท่านั้นนะคะสำหรับใครที่ดูคลิปแล้วสนใจที่อยากจะมาก็มาได้นะคะ แล้วพบกันคลิปต่อไปค่ะ